ขอบคุณครับ
ผลเด้อเขาพ่อน้ำผลเด้ออันนี้ให้เอาซื่อๆ
แม่นิตยา ขอบคุณคุณแม่นิตยานะครับโคราชบ้านเอง
เอาเอา เอาเอาออกมาเลยล่ะเอาออกไปออกไป
เออ จ้า
ผลเด้อนะผลกล้องผลเด้ออย่ามากล้องผีเด้อกล้องนี่กล้องเงินหากินน้ำเขาสิเด้อผลละกล้องผมงามๆผลลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่เลี้ยวลูกแม่ลูกหลาลูกลูกลูกพากันลูกมาเอาของก่อน
คุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
วันนี้ใครอยู่ที่ลำดับที่ 87 จะได้สบู่หนึ่งก้อนนะคะ
ทั้งหมดมีกี่ขวดเนี่ย
ฮะ อ่า 88 บวก 17
ร้อยขวด
ร้อยห้า
ได้สองมืออ่ะ ได้สองมือพูดพูดพูดกล้องพูดกล้องผมกล้องผมกล้องผมงามผมกล้องผมเอองามงามผมกล้องผม
เอาเลย คุณนั่งอย่างเก่า
มีหมดทุกน้ำค่ะ ยกเว้นน้ำตาเอ่อน้ำตาค่ะ หยิบได้พอดีนะคะ อย่าหยิบเลยนะคะ เพราะว่ามันไกลค่ะต้องข้ามเขาไปก่อน เอาก็เลยแหม หยิบเลยมันก็ต้องข้ามเขาไปก่อนมั้ง
ขอบคุณแม่นิตยานะครับ
ขอบคุณแม่นิตยาด้วยหนู
ผู้ผูกกล้องผูกกล้องงามๆผู้
กล้องได้กับคือกันน่ะละจ้า
อย่ามากันกับไอโฟนขอดไอ
อร่อยจ้า
เป็นไผ่นอกบัดนี้
กุ้งใส่คูมาเสียไปให้นักดนตรี
โอเคได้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 
ก็เหลือก็ใครอยากกินก็กินเลยนะ
จ้า
คนละขวดสองขวดไปเลย
ขอบคุณแม่นิตยานะคะ
จ้า
สนับสนุนเครื่องดื่มให้น้องๆ
พูดได้บ่กุ้ง
ฮะ
สาวน้อยระเบิด
คู่ใดก็ได้
เออพูดนี่เอาพูดนี่
โชว์ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่หิวไป
เออคู่ใดก็ได้เลือกเอาเลย นับเอาเลยค่ะ เอาอย่าเฝ้าเหตุงานก่อนเถอะนักดนตรีมีเท่าไหร่
สิบห้าขวดเอามาเลย
สิบห้าขวดเออเหตุงานก่อนเหตุงานโอ้ยมาถึงช่วงถึงจังหวะขอบคุณน้องต้นเร็วนะคะ
มันเย็นใช่ไหม
เย็นไหมกับตั้งน้ำแข็งใส่อีกก็ได้ มันก็บอกเย็นพอตอนนี้กำลังเที่ยงไหมสิบเอ็ดโมงกว่าๆ
กูไม่น่าเหมาเลยเนาะ
<laughs> ขอบคุณนะครับเขาบอก
กิกเมนูมากินแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่
ได้ข่าวว่าตลกวงสองผมมีมาได้สคืนเองเนี่ย นี่เราต้องวงสอง ตกลงวงสอง <laughs> ตกลงออกไปเลยเลย
เออเย็น
เย้จกจกน้ำแข็งใส่เฮ้ยจกน้ำแข็งใส่
กูให้เขาเอามาส่งเนาะ
เออ นี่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 
ให้อาจารย์บานเอามาส่งกู
มึงเอา แท้จริงมึงสิแท้จริงมึงเสียลงคู่ตักน้ำใส่น้ำตักน้ำใส่น้ำ
โอ้ย
อย่าใส่หลายแล้วเราสินัก
ไม่ใส่หลายนี่สินะ
โอ้บหลายกับบหลายอีหลีขอบคุณ
มาพ่อพ่อ
เออขอบคุณนะคะ
เอาให้กิ๊กกับอีนั่นนับเด้อเด้อ
จ้าจ้าจ้าแม่ครัวเดี๋ยวแม่ครัว
อุ้ยเย็นๆทั้งนั้นที่ตอบโจทย์
ไปให้อ่า
เย็นๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อการใช้นะคะ เหมาซออีกแล้ววันนี้ หมดอีกแล้วนะคะ โอ้ยขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งโอ้ยไม่หน่วยไปใส่วะ อยากกินกล้วย อยากกินกล้วยเอออยากกินกล้วย อยากกินหมักกล้วย
อันนั้นได้น้ำขาวได้แล้วทีนะ
ฮะ
เบิดละมั้งมื้อนี้บ่มีขายละมั้ง
เซนมี่เป็นกุลุตค่ะ
บอกเมาได้อีกแม่นบ่
เมาได้อีกค่ะ FC ค่ะอยากจะเมาเมาได้นะคะ
กุลุดกุลุดแปลว่าหยังกุลุด
ก็มืนอันอึตตะปือล่ะ
อึตตะปือ
ยังเอาได้อยู่ไหมคะนี่
ฮะ เอาได้ค่ะ เอาได้เลย เอาได้เลย ถ้าจะเหมาก็เหมาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่โทรสั่งแป๊บเดียว กินได้เลยค่ะ ฟรีนะค่ะทางนั้นฟรีแล้วค่ะ
ทางนั้นฟรีแล้ว
ทางนั้นฟรีแล้วค่ะบอบอถังของข้าเจ้า ยืมข้าเจ้ามา ยืมบริษัทข้าเจ้ามา น้ำแข็งก็ฟรีนะ น้ำแข็งก็ฟรีเอาได้เลย เอาไหม่ล่ะเอาไหม่ล่ะเอานี่ก่อน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน มึงอย่าเฝ้า เอานี่ก่อนพูละขวดก่อน เอาก่อน
กุ้งมีน้ำเปล่าไหม
ไหนอะ เย็นเย็นๆหมดอ๋อมีอยู่
พูละขวดพูละขวดเพิ่นแจกแล้วเร็ว
ยิบให้แน่
เอาน้ำอย่างเลย
ใครเอายังอีกบ้างนี่
สไปเนี่ยแซ่บ
ถ้าอันมอด
ใส่น้ำเขียว
พูละขวดแล้วเร็วๆพูละขวดเด้อมันสิบ่ทั่วถึง
จ้าว่าแปดร้อยพันซ้ำสูงสุดพันหาว่าเกินเรียกได้
บ่เกินครับทั้งวงอีหลี
สามเอ็มบอ
บ่
พี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนมาได้
แม่นะไม่เกินพันห้ามีเหลือแต่มีเหลือนี่ให้บอกนี่มีเหลือนี่
เรียกในเบิดวงแล้ว
แม่นะมีเหลือ จัดให้ได้เบิร์ดสี่สี่ร้อยหาร้อยซอกก็จัดให้ได้เบิร์ดสี่ร้อยมานะยังเลี้ยงมาแล้วเห็นไหมทั้งวงเหมือนกัน งบประมาณขั้นต่ำสี่ร้อยเลี้ยงได้ได้กินทั้งวงเหมือนกันสี่ร้อยก็ดีพี่น้องเพิ่นมีเพิ่นกำลังสับหลายเนาะแต่ว่าอยากเลี้ยงอยากกันนั้นนะเพิ่นก็สี่ร้อยสามารถทำให้ได้นะครับพี่น้องเอ้ย
ถือว่าได้ทำบุญด้วยเนาะ
ครับผมสร้างบุญสร้างนั้นไปน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยบุญน้ำกำแตงบุญนี่บ่มีผ้าไผสร้าง นอกจากเฮาสิสร้างกันเอง
อุ้ยแจกเซนมาได้บ่ค่ะ
มาม่าก็ได้ค่ะ มาม่าคูณเลยค่ะอ่าแดนเซอร์ของวงสองนะคะ ตอนนี้มีอยู่เจ็ดสิบท่านเจ็ดสิบท่านเอายี่สิบคูณเลยครับพี่น้อง หรือสิเอายี่สิบคูณแหละมันจะง่าย
สองเจ็ดสิบสี่
เออ เอาเงินก่อนประเด็น
โอเค โอ้ยสามบาทหนึ่งห้ามึงเราต้องมาเอาข้างหน้าก่อนเอาเจ็ดสิบคูณ เดี๋ยวกูมีเครื่องคิดเลข
สองเจ็ดสิบสี่ยังวะ
ฮะนี่ มันจะต้องเอาอย่างนี้นี่ยี่สิบเนาะคูณเจ็ดสิบ
พันสี่บอ
นี่ครับมาม่าครับ มาม่าได้กินอิ่มนะครับพันสี่แถมน้ำร้อนนะครับ ร้อนๆให้เลย
แล้วน้ำแข็ง
อืมแถมน้ำร้อนนะครับพันสี่แถมน้ำร้อน
แม่รู้จักก่อน
ยี่สิบลูกนั่งเอาแบบ ศึกจักรวาลหมอลำ มาเท่าไหร่เอามาจากแพ็คมันมาจากแพ็คมาสนี่สี่แพ็คได้สามมือได้สองมือสามหม่องคุณไหมอ่าใครอยู่ สนาม บ้านสนามมาเอาไปสองขวด มาเอาน้ำไปสองขวดนะคะ บ้านสนามมาเอาน้ำไปสองขวดเลยค่ะ บ้านพักสนามมาเอาน้ำไปสองขวดเลยนะคะ นี่บ้านพักสนามค่ะเอาไปสองขวดก่อนนะคะ บ้านพักสนาม ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆค่ะบ้านพักสนามนะคะนี่บ้านพักสนามเอาไป เอาไปนะคะถ้าถ้าเต้นไม่ดีไม่อะไรก็ดื่มได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ค่ะ จะเอาไปล้างหน้าให้น้องๆค่ะ ล้างหน้าไม่ค่อยสะอาด
เอาหน้าเจ้าของก่อนบลา
ไม่หน้าหน้าหนูไม่มีเครื่องสำอางไง นี่นี่นี่
ไม่หน้าขนาดหน้ามึงไม่มีเครื่องสำอางยังขนาดนี้เลย
หนูสวยเด้
มองใดเออบอมาคินซิ่งอันนี้คือล่างไว้เลยล่างถิ่มไปเลยละถ้าล่างกดชักโครกถิ่มไปเลยฮะนะ
แมน กินสิ่ง กินสิ่งเปลี่ยนหน้าใหม่
คือล่างเราบ่ต้องเอาขึ้นมาเรากดชักโครกถิ่มไปเลยฮะบ่ต้องเอาขึ้นมาแล้วฮะ
ไม่อีใดอยากเติมน้ำโคกน้ำโคกอีใดใกล้เมื่อไหร่
บัญชีเดิมเนาะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวโอนเข้าให้ห้าร้อยห้าร้อยหรือห้าพัน
บ่ซีเรียสดอกสำหรับอ้ายนั่นเจ้าบ่หนีจะข่อยตอนนี้ดอก
ทีนี้ไปใช้
เอ้าก็ได้ข่าวว่าจะเปิดวงสามไหม
ฮะ
ก็ว่าข่าวว่าจะเปิดวงสาม
บ่ไผ่ก็ให้โลดเลยล่ะ
<laughs> หาคอไม่นุ่ยคอขาหนึ่งเด้อไม่นุ่ยไม่นุ่ยคอขาหนึ่งไหมไม่ไพ่ก็ไฮโลนะคอขาหนึ่งไหม
บอกบอกก็บอกบ่เคยบ่ได้เล่นไพ่มาหลายสิบปีแล้ว
ป้าไปเลย
เล่นก็เล่นเป็นแต่อันปอกเด้ง
บ่
แนวอื่นก็เล่นบ่เป็นดัมมี่ก็มีแต่งูเข้าอีหลี
บ่ บ่ได้เนาะครับพี่น้องบ่ได้เว้าหยอกกันซื่อๆเด้อบ่มีหยังเฮ็ดดอกเอ้าถ้ายี่สิบปีเกิดอยู่บ้านก็อีกยี่สิบสี่สิบพอรักหาแล้วตัวนี้โอ้ขนาดหา
วันที่ยี่ห้าสิงหาเนี่ยครบห้าสิบ
ขนาดหายังรอปันนี่ พี่น้องเอ
ว่าสู่พี่เกียงมาได้หร้อ
ยโอ้ย
โอ้วันนี้กับข้าว
เพิ่นตื่น
นี่นะครับมาเป็นขั้นรถเลยครับพี่น้องเนี่ย
นั่งนั่ง ยังบ่เห็นหยังเลยเราจะเอาของขึ้นซื่อโอเค คลิปนี้ไว้สนิทบ๊ายบาย.